วันที่ 26 มีนาคม 2556 เวลา 18 นาฬิกา นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานเปิดงานราตรีประดับดาว ณ หอประชุมกองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร ซึ่งงานราตรีประดับดาว เป็นงานคืนสู่เหย้าของชาวพระปกเกล้า และจัดเป็นประเพณีตลอดมา และเนื่องในวโรกาสครบรอบ 120 ปี แห่งวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และในการนี้ประธานรัฐสภาร่วมเป็นเกียรติมอบโล่รางวัลเกียรติยศจากสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าให้แก่บุคคลดีเด่นประจำปี 2555 ซึ่งมีทั้งหมด 5 สาขา ได้แก่ ศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองาม สาขาการเมืองการปกครอง นายธนินท์ เจียรวนนท์ สาขาเศรษฐกิจ นายวรวิทย์ ชัยลิมปมนตรี สาขาสังคม นายเทวินทร์ มีทรัพย์ สาขาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และนายประทีป ตั้งมติธรรม สาขาศิลปวัฒนธรรม